ค่ะ สวัสดีค่ะ ย่าจะมาขยายพันธุ์ผักแล้ว นี่กวางตุ้งมันโตเร็วมากอ่ะ อืมกวางตุ้งย่า โตเร็วมากต้อง ต้องขยายแล้ว เดี๋ยวอันนี้ อันนี้เป็นอะไรอ่ะ เดี๋ยวต้องดมก่อน โตเร็วมากเลย ดมใบก่อน โหระพาหรือ หรือบังลัก อ๋อ อันนี้ใบบังลัก อันนี้โหระพา เนี่ย อันนี้โหระพา แต่อันนี้ก็เป็นกะเพราขึ้นมากเลยอะ ใบมังลักขึ้นพึบเลยอะนะ เดี๋ยวแต่จะปลูกขึ้นช่ายก่อน อ่า มังลักให้โตอีกหน่อย หรือจะมีเวลาก็จะเพาะวันนี้เลย เนี่ย วางตรงนี้ก่อน เพาะ เออ กวางตุ้งก่อน อืม เพาะแฝนนี่แหละ อุ้ยจะเถน ตกน่ะ ย่าก็จะใส่ เนี่ย ย่าจะใส่ไอ้ตะกร้านี้ก่อนตูดมันจะได้ดินไม่ร่วง แต่มันจะตันหรือเปล่า ลองดู อืม ซื้อดินมาไว้ หกถุงร้อยอ่ะ แต่ปนขี้งัวหน่อย อืม อืม ผสมปนขี้งัวอย่างเดียวเนี่ย อืม มันมีไส้เดือนด้วยนะ วางขี้งัวไว้นานไง มันก็เลยมีไส้เดือนด้วย ใส่มันไปเหอะ อืม ขี้ไส้เดือนตัวใหญ่ด้วย อืม โยนไปไว้นู่นกันแล้วกันปลูกสักเนี่ยปลูกให้หมดตะตะกร้านี่แหละ ของตุ้งต้องรีบปลูกเดี๋ยวฝนจะมาอีก อืม ถอนออกมาเลยดีกว่า ต้นใหญ่แล้ว ธรรมดาต้องปลูกไปแล้วแต่ย่าขี้เกียจเหมือนเดิมอ่ะ แล้วพักนี้เป็นไรไม่รู้ คอมเมนต์เพื่อนไม่ติด พอไปคอมเมนต์พอดูของเพื่อนแล้วคอมเมนต์แล้วพอพอจบ พอจบเสร็จ ไปดูอีกรอบมันจะตัดลบไปเลยอะ คอมเมนต์เพื่อนไม่ค่อยได้อะ มันไม่ขึ้นอะ เป็นไรไม่รู้มัน อืม คือแจ้งเข้าไปแล้วก็ยังไม่เห็น ยังไม่เห็นได้ผลอะไรเลยเหมือนกันเลย ต้องเอาเครื่องสำรองไปคอมเมนต์เพื่อน อืม ให้เพื่อนกลับมาในช่องจริง และเอาบ้านสำรองบ้านของ เออเมลของลูกของหลาน เอาไปคอมเมนต์เพื่อนไง ได้แล้วหนึ่ง งั้นไปดูคอมเมนต์หลักของย่ามันไม่ติดไง ย่าก็ไม่รู้จะทำยังไง แจ้งเขาแล้วเขาก็มันก็ไม่ติด ก็เลยหลายวันแล้วเนี่ย ไม่ได้เอาคอมเมนต์ตัวเองไปคอมเมนต์เลยอะ เพราะว่ามันไม่ติด ย่าก็เลยลงคลิปห่างๆไปเลย แบบมันไม่ติดย่าก็ไม่อยากลงคลิปเท่าไหร่ เพราะว่าเพื่อนก็ไม่รู้ว่าเราไปคอมเมนต์เขาไง อืม เดี๋ยวย่า ย่าดูจบไง ก็คือคนไหนมาดูกดเวลาให้ย่า ย่าก็กลับไปดู ไปกดเวลาให้เหมือนกัน คนไหนไม่กด บางคนย่าก็กดให้ บางคนย่าก็ดูแค่ก็ไม่กดเหมือนกัน ก็ดูไม่ค่อยจบ คนไหนที่ไม่กดเวลาให้ย่า ย่าก็ ก็ดูไปโฆษณาเที่ยวหนึ่งก็ ก็พอ ก็ดูโฆษณาให้ด้วยนั่นแหละ อืม แต่ว่าพักนี้คอมเมนต์ไม่ขึ้นของเพื่อนอะ มันไม่ขึ้นมันหายเพราะอะไรก็ไม่รู้ แจ้งเขาไปแล้ว มันก็เหมือนเดิม มันก็ไม่ติดเหมือนเดิม ย่าก็เลยไม่รู้จะทำยังไง แจ้งเขาไปแล้วอะ ไม่ ไม่ติดเลยอะ พอ แล้วบางคลิปมายาวถึง ยี่สิบ สามสิบ ย่าก็ดูให้จบนะ แต่เสร็จแล้ว พอกลับมาแล้วคอมเมนต์ไม่ขึ้น ย่าก็เลยเอาบ้านรองไปคอมเมนต์ให้ แต่ไม่รู้ว่าเขาจะกลับมาถูกหรือเปล่า เพื่อนๆก็ย่า เอาบ้านรองคอมเมนต์ให้นะ เพราะย่ายังไม่รู้มันจะจะทำยังไง ลูกทำให้ไปกดอะไรก็ไม่รู้ข้างในอ่ะ แต่เสร็จแล้วมันก็ไม่ได้ผลเหมือนเดิม มันก็ไม่ติดเหมือนเดิม ย่าก็เลยว่าอาทิตย์นี้ย่าก็จะไม่ลงคลิป รอนานหน่อย รอสองอาทิตย์ รอให้มันปลดล็อกคอมเมนต์ติดก่อน คงจะได้ไหลเลยอะไหลกระถางเนี่ย เพื่อนๆก็ ถ้าย่าเอาบ้านรองไปคอมเมนต์ให้ก็บ้านของเมลของลูกเมลของหลานไปคอมเมนต์ให้ก็ย่าก็จะคอมเมนต์ว่าย่าติ๋มปลูกผักสวนครัวแล้วย่าก็จะ เขียนต่อมา ก็เออขอโทษขอโพยด้วย เพราะว่ามันบ้านจริงมันบ้านหลักมันไปคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ ไม่รู้เมื่อไหร่มันจะขึ้นก็ไม่รู้ เมื่อก่อนมันเคยเป็นอยู่ครั้งหนึ่งนานมากแล้วล่ะตอนที่ย่ายัง ยังไม่ได้เก็บเหรียญนะ แล้วย่าก็ เอาของ เมลของลูกๆไป ไปคอมเมนต์ แล้วไปไปเขาก็มันก็คอมเมนต์ได้แล้วก็นี่ก็มีมาเป็นอีก มาเป็นนานแล้วเพิ่งมาเป็นอีกรอบ ย่าก็เลยไม่รู้จะแก้ด้วยวิธีอะไรอ่ะ พอลูกแก้ให้แล้วมันก็ไม่มา ลูกบอกว่า ไม่รู้ทำยังไงแล้วแม่มันไม่มันไม่ขึ้นอ่ะ ดูตามที่เขาสอนในคลิปก็ดูนะ แจ้งเขาไปก็แจ้งแล้วมันก็ยังไม่มา อืมไปรอเวลาก่อนมั้ง โหคงไหลไหล ไหลกระถางเลยอะตะกร้าหนึ่งอันเนี่ยกระป๋องหนึ่งอะมันเยอะไง จะปลูกหนาๆแล้วกันเยอะมากอะ อืม เยอะ นี่ครึ่งเดียวนะเนี่ย หนาๆไป กินกินต้นทีๆไป อืมหาหากระถางกัน หากระถาง ธรรมดาย่าจะลงคลิปถี่ๆไง นี่คอมเมนต์ไม่ขึ้นย่าก็เลย ย่า ย่าก็เลยลงคลิปช้าหน่อย มันคอมเมนต์ไม่ขึ้นอ่ะ ไปหาเพื่อนเพื่อนมาไปหาเพื่อนเพื่อนก็ไม่รู้ว่าย่าไปเพราะว่ามันไม่ขึ้น อืม ปลูกผักไปก่อน ทำคลิปทำคลิปรวมๆไว้จนฝากคอมเมนต์จะขึ้นค่อย ค่อยลงทีๆ กระถางเล็ก ฝนก็จะมาอีกแล้วรีบปลูกนะ เดี๋ยวฝนตกอีก เริ่มขยันมาปลูกแล้ว เพราะว่า มันดูคลิปเพื่อนและคอมเมนต์ไม่ขึ้นย่าก็เลยมีเวลาว่างเยอะ ธรรมดาย่าก็จะ ดู ตอบเพื่อน แต่ทีนี้มันตอบไม่ได้ย่าก็เลย รอเวลาหน่อย เดี๋ยวนี้เดี๋ยวสักสอง ขึ้นเยอะมากเลยอะ ย่าซื้อมานานนะมันจะหมดอายุไงก็เลยโรยหมดเลยมันจะหมดอายุ นี้เดี๋ยวไว้เสริมตอนมันตายบ้างอะไรบ้าง ก็ค่อยเสริมเอา อืมไส้เดือน เยอะแยะเลยโยนไปนู่นก่อน อยู่ในนี้เดี๋ยวมัน มาชัยรากตายอีก แมวก็มากวนไง เพื่อนๆก็ไม่รู้จะทำยังไงคอมเมนต์ไม่ติดเนี่ย เพื่อนๆไลน์เอ่อคอมเมนต์มาบอกที ว่ามันไม่ติด มันไม่ขึ้นอ่ะไปคอมเมนต์เพื่อนแล้วมันไม่ขึ้น ย่าไม่รู้จะทำยังไง เอาให้หมดไปอันนี้ คงขึ้นไม่หมดอันนี้แบบ เอาหนาๆนี่แหละเดี๋ยวพอโตแล้วก็แยกมา กดให้แน่นนะ